สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ช่องต้าวเบิร์ดทุกคนทุกคน สวัสดี ยามแลงฮอดแล้วพี่น้อง มาดีครับ มารถใหม่ไหม ดีใจด้วยครับ
จ้า
อ่ายินดีนำป้าป้า
ค่ะ คันนั้นมันมันหลายคันนั้นมันแลนหลายปีแล้ว
ปลาหมด หลายปีแล้ว
สี่แสนกิโลแล้วพักไว้ก่อน
หาเงิน หาเงินได้หลายล้านแล้ว
รวมเด้อรวมรวม บัวกันแล้ว
หาเงินได้หลายล้านแล้ว
แต่ก็ไปได้อยู่แต่ก็ระวังเอา
นี่ ปลาหมดไปทางไหนครับปลาหมด
แล้วยางไปทางพุ่นค่ะ
เป็นเหรอ เออวันนี้คันนี้ก็จะมาหาอีกจักสิบล้านสามล้าน
ตามเด้อ
โอ้เนี่ย ราคาเลย
ผู้ใด
โอ้นี่ไง นี่ไงนี่ไง
สวัสดีครับต้าวเบิร์ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์การชัย เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว กี่คลิปแล้ววันนี้
เหนื่อย โอ้ยหาแดกดักหยุดแล้ว
มานอน
ไม่กี่คลิปแล้ววันนี้
โอ้ยเพิ่งมาถึงบ่ายสอง
กี่คลิปแล้ว
คลิปเดียว
ตอบให้ตรงคำถามหน่อยครับอาจารย์
คลิปเดียว
เดี๋ยวนะครับ
โอเค ผมไม่เชื่อ
คลิปเดียวแต่ถ่ายหลายครั้ง
ผมไม่เชื่อรอไงรอจังหวะลงจังหวะลงจังหวะลง
โอ้
สุดยอด
ต้องถามต้าวเบิร์ดเลยเข้ามาถึงตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวมาเลย
อ๋อต้าวเบิร์ดเขามือยูทูบ
มาถึงมาถึงมาถึงก็อยู่วัด
แซงป่ามดไปไกลแล้วต้าวเบิร์ดอันนี้กำลัง
พักผ่อน
ก่อสร้างครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม
ป่ามดป่ามดมาถึงกี่โมง
บรรยากาศ ครับผมมาถึงเมื่อกี้เอง
เมื่อกี้นี่แหละ
ครับผม นี่ครับ หน่วยกล้าตายต้องเรียกว่าหน่วยกล้าตายหน่วยคอนวอยสูงยังไงก็ต้องปีนครับผม
เข้าใจ
อาชีพ
เจ้าเลย เจ้าเลยเจ้าเลยเอาสนไป เวทีเขากำลังตั้ง ข้างหน้ามันก็เป็นตลาดเป็นอันนี้ครับ ไม่กล้าตาย โอ้เบาตุ้ยเบาตุ้ยลำเพลิน Official เบาตุ้ยลำเพลิน Official ก็จะได้หลายคลิปแล้วครับ
บ่ได้ นอน นอนอยู่ป่าพุ่น
นอน อาจารย์ไม่ได้จะกินครับ โอ้
ถือทิมแหม
เออโหลด
ตอนแรกไปอยู่ฟังพุ่นแม่
ตาย อืม
ถือทิมแหม
โอ
คน้ใหญ่บางนอนอยู่ป่าโคโลตื่นมาบ่เห็นไผจักคนกูตายว่ะ
โอ้
แค่นั้นมีเงินค่ารถในกระเป๋าว่ะครับ ใหญ่บ้างแหม เต้าน่ะนอนอยู่บ่ได้นอนอยู่บ่
นอนเลยครับ หาหอดนอนอัดก่อนเลย เบิ่มเบิ่มก่อนเลย ว่าจะเดินขึ้นอาจารย์ตาลโทรหากันเลยตื่น อาจารย์ตาลโทรมาเล่นน้ำ
อืม
ตลาดมันว่าข้างหน้าเนี่ย
แม่แม่นเบิด
ไอ้ใจ
มอดเกือบ
ไอ้ใจ ไปรอบปะ
ประมาณสามโมง
ฮะ โอ้ย เพลงกับบริลองนะเขาเสียงกับบ่มี
เรื่องผมจะเอาขาวมาตาก
สวัสดีอาจารย์ไง
เฮ็ดพ่อปานเพิ่นร้องเพลงนะเขาได้เดี๋ยวนี้
มันคือลูกอะไรพี่เด้อ
โอ้ย ไอ้ใหญ่ไปรอบปะไปบ่โอ้ยหาก็ตื่นนี่ก็ได้
อาจารย์ไง
อาบน้ำไปเนี่ย
บ้านจะ
แล้ว
บ่ ไปย่างตลาดนะข่อยปะ เดี๋ยวว่าจะลี
ม่วงสามสิบ
ไปหาย่างตลาดปะเขาปะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเฮา ไปบ่
ไป
ย่างรอตลาดนี่
พ่อพ่อมาเอาไงผมจะมาเพื่อนครับพ่อ
โอ้ ดีดาวัน
กินเยอะถูกมากด้วย
โอ้ยสาดใครนี่ ปูรัดทางไว้อย่างนี้ กินข้าวไปครับ
กินแล้วแต่เศร้า
โอ้ย โอ้ยอหย่างแน่นอนนี่เนาะ ตาย เหยียบบ่ได้ก็เสียบจึบเสียบจึบโลด จะแม่นแม่น
เบลเบล
สองร้อยห้าสิบ
แมนเบล
ก็มาสาม
อุ้ยบวง
หอม ไม่มีรถเข้ามาหรอก เพราะว่าเป็นบวง
หืม โอ้บวกกล้วยอ่ะ มันเป็นบวกกล้วยน้อง เราจะไปเดินเลาะตลาด วันนี้ครูเอจะเลี้ยงขอบคุณครูเอครับ
ขอบคุณต้าวเบิร์ดมากๆเลยที่จะเลี้ยง
โอ้ย โอ้ยอยากกินหมูทะดิเนาะ อยากกินหมูทะดิ โอ้ยหอดสักที ได้เกียบขาด ทางของงานเขาครับ อืม เอาเลย ตั้งร้านไปเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้ ห้าโมงครับห้าโมงเป๊ะเลยตอนนี้ ห้าโมงพอดีเป๊ะเลย เซกาเซกา โอ้ ร้านค้าร้านขาย เยอะ ร้านเสื้อผ้าหน้าแพรเราบ่สน เราสนแต่ร้านแนวกินครับ เราสิไปหาเบิ่งแนวกินอย่างเดียว เพราะว่าเราบ่มีเงินซื้อเสื้อผ้าใส่ เรามีแต่เงินซื้อแนวกิน ตึกตึกโป๊ะพาม โอ้ยเพลงตัวละพี่น้อง เพลงตัวละ เดี๋ยวเพลงอะไรก็จัน เบิ่งบ่ ไปเบิ่งที่ละเจ้าสิเบิ่งบ่ บ่ อาจารย์ นี่ สองนาที โอ้ ร้านค้า ร้านค้าต่างๆ พบกันครับมื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่บขส อำเภอเซกาครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจเฮาพาอาจารย์ลีมาเบิ่งเสือยาวครับตัวละสี่สิบบาท สามตัวร้อย เอาพอกันคลิปหน้าครับเพลงมันไหลขอบคุณสวัสดีครับ